ฮัลโหล ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว Sevenknight ด้วยนะครับ โดยในวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วงเจ๋งหรือเจ๊งครับผม อี พี สาม <laughs> ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าตอนนี้อ่ามีตัวละครใหม่เข้ามาครับผม มิโฮะ ค่อนข้างมีบทบาทเลยครับผมใน arena แล้วก็อาจจะมีบทบาทในการลงหอด้วยก็ได้ครับผม เพราะว่า skill ของ น้องเขาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยครับผม ก็เราไปดูรายละเอียดกันนิดหน่อยนะครับ อยู่ในหมวดนี้ครับผม skill ต่อเนื่องก็เหมาะสำหรับการลง arena ผมมีต้านสถานะผิดปกติสองครั้งให้ทีม แล้วก็มีจุดอ่อนที่สูงมาก มีโอกาสที่จะปล่อย skill ได้ก่อน โดย skill หลักๆก็ ความเสียหายครับผม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สามตัวโจมตีเป็นพลังเวท หรือพลังโจมตีกายภาพศัตรูสูงสุดเนี่ย เลือกสามเป้าหมายครับสองครั้งเป็นการโจมตีแบบ critical เนี่ย แล้วก็มีโอกาสติดไฟฟ้าช็อตด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดติดเป็น skill แรกๆก็ถือว่าดีมากเลยครับผม แต่ปัญหามันคือ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนี่ ถ้ากับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การันตี critical ด้วยนะ โอ้โห ดีนะที่มันไม่เอาทะลุเกราะมาด้วย ถ้าเอาทะลุเกราะมาด้วยเนี่ย เหนื่อยแน่ๆ <laughs> skill ต่อมาครับผม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีกายภาพ โจมตีศัตรูสามตัวที่มีพลังโจมตีเวท หรือพลังโจมตีกายภาพสูงสุดจำนวนสองครั้ง แล้วก็เร่ง turn ลบ turn buff ของศัตรูสาม turn ปัญหาคือมันเพิ่ม cooldown ยี่สิบห้า วินาทีครับผม ซึ่ง ทีม speed อย่างรู้ครับ ถ้าโดนเพิ่ม cooldown เข้าไปเนี่ย คือเล่นยากมากๆเลยครับผม เอาเวครับผม เหมือนลินเลย มี skill สุ่มแผนการรบ แล้วก็สร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทะลุ buff ก็ถือว่าแรงมากๆเลยครับ แต่ผมคาดการณ์ว่า ลง arena อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ skill ปลุกพลังเท่าไหร่ เพราะว่าเกราะเขากัน สิบสองฮิตครับผม ถ้าเกิดโดนถลุกมากๆเนี่ย อาจจะตายก่อนได้ครับผม เลือด อ่า เครื่องป้องกันเนี่ย item แนะนำเนี่ย อ่า ควรจะเป็นเร็วๆถูกแล้วครับ โต้บางคนก็ผมแนะนำว่าอาจจะใช้เลือดดีกว่า เพื่อให้ยืนใน arena ได้นานขึ้น Critical Damage ก็โอเคแล้ว ทั้งแหวน ทั้ง gem ปริมาณความเสียหายก็น่าจะได้ครับผม อัตราโต้เนี่ยอาจจะไม่ต้องก็ได้ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน นี่คือคร่าวๆครับผม ซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมก็คือ เปิดแพ็คครับผม ห้าแพ็ค การันตีครับผม หนึ่งตัวแถมฟรี จากอีกหนึ่งตัวที่ทุกคน login เข้ามาก็จะได้ครับผม ก็ ไปลุยกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งหรือว่าได้สองตัวครับผม ตอนนี้ก็ขอบอกว่าอยู่ในช่วงเวลา late ครับผม ผมก็หวังว่าอาจจะได้อีกสักตัวหนึ่งครับผม ห้าแพ็คครับผมไปเริ่มมาเลยแพ็คที่หนึ่งครับผม รออะไรนะหมุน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  อย่างว่าขอกรอบแดงสักสี่ใบขึ้นไปทุกรอบผมก็โอเคละ โอ้โหโอเคครับผมกรอบแดง แพ็คที่หนึ่ง ไม่มีอะไรครับโอ้มาแล้วครับแพ็คที่หนึ่ง นี่ก็แพ็คแรกเองนะเนี่ย <laughs> ตัวอะไร rate ไหม โอ้คิเลลครับผม ก็ไม่ถือว่าแย่ผมคิเลล แพ็คที่หนึ่งอืม แพ็คที่สองแต่มัน rate มีโฮนะ <laughs> โอ้ค่อนข้างเยอะเลยครับผม แพ็คที่สองก็ยังครับเงียบ โอ้โหคิเลลมาใบเดียวนี่เงียบเลยครับ แพ็คที่สาม ตึบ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  มีไหมขอแสงอีก ขอแสงอีก ไม่มีแล้ว แพ็คที่สี่ครับผม โอเคครับสี่ใบก็ถือว่าไม่ได้แย่มาก ไม่มีเลย เงียบเงียบ เงียบโอ้โห อ่ะแพ็คสุดท้ายผม แพ็คนี้น่าจะการันตีแล้วครับ ได้แน่นอน อ่ะ แน่นอนครับผมหนึ่งตัว โอเคครับผมก็ โดยรวมครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บี้โดยประมาณก็ได้ มิโฮะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวครับ กับคิริเอลเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ผมถือว่าอ่า ก็ยังคุ้มอยู่ครับได้ตัวอะไรก็ได้ครับแถมฟรีมาอีกตัวหนึ่ง อ่าตอนนี้ผมก็กำลังนั่ง ทำคิริเอลอยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เวล เท่าไหร่เลยสามสิบ สี่แล้วฮะอ๋อตอนนี้ผมมีคิริเอลเหลืออยู่สองตัวยังไม่ได้นั่งทำตัวหลักผมอยู่สามสิบสี่ถ้าทำเสร็จก็น่าจะสามสิบแปดครับผมก็ถือว่าโอเคแล้ว ไม่ถือว่าคุ้มเอ้ยไม่ถือว่าขาดทุนแต่ก็ไม่ถือว่ากำไรมากครับผมเพราะ เรทนี้มันควรจะได้ อ่ามิโฮครับผม ยังรู้สึกตังหงิดตังหงิด <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม อ่าอย่าลืมครับผมกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ผู้เล่นใหม่ก็ควรที่จะเปิดครับเหมือนตอนกล้าหาญอย่าให้พลาดอีก <laughs> เพราะตอนกล้าหาญเขาก็มีกิจกรรมประมาณนี้มาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิดไปเถอะครับ ถึงตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็เก็บไว้ก่อนรออนาคตค่อยใช้ก็ได้ครับผมเพราะว่าผมว่ามิโฮนี่น่าจะอยู่ในเบต้ายาวๆเหมือนในกล้าหาญแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีสามสองแล้วก็ใส่เจมได้เนี่ยจะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะสู้กับผู้เล่นเก่าสูงมากขึ้นครับผม รวมไปถึงว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย อาจจะดูเยอะครับผมก็ต้องอดทนฟาร์มไปนิดนึงครับ ตอนนี้เขาก็มีกิจกรรมมากมายครับก็คือ จากแต่ก่อนเนี่ย arena เนี่ยก็เขาก็ให้ บี้ที่ค่อนข้างเยอะแล้วผม กับลงบอสเนี่ย ก็ค่อนข้างจะแจกบี้ทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบี้ก็จะเริ่มหาง่ายขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นใหม่ก็ไม่ควรจะเสียเวลาครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บี้ ได้หนึ่งตัวการันตีครับแถมยังลุ้นตัวละครตัวอื่นด้วย ถ้าโชคดีพอ อย่าลืมนะครับ เปิดตอนช่วงเวลาเลทจะดีที่สุดครับผม อ่ะก็จบกันแล้วครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับผมทั้งใน Fanpage Chanal YouTube หรืออื่นๆ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปไต่หอผมตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นที่ ยี่สิบ แล้ว พรุ่งนี้ก็ขึ้น ยี่สิบเอ็ด ก็พยายามกันด้วยกันนะผม ผมก็เป็นไกด์แนวทางให้สำหรับผู้เล่นใหม่ครับผม ในการที่จะผ่านยังไงให้ง่ายที่สุดครับสำหรับการไต่หอ แต่ก็ยังมีครับ มีหลายวิธีที่จะง่ายกว่านี้ก็ได้ อ่ะตอนนี้นี่ผมก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ครับผม ก็คาดว่าเย็นๆก็น่าจะตกครับเพราะตอนที่อัดนี่ก็เป็นช่วงเช้าคนเขาก็ยังไม่ค่อยตีหอกันเท่าไหร่ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม <laughs>
Y S I, get out of my jungle.